สวัสดีครับ พบกันกับช่องพาบวกที่เราจะพาท่านบวกกันไปในทุกวัน วันนี้ก็มี ห้า คู่ที่น่าสนใจ ที่ผมนำมาฝากทุกท่านอย่างเช่นเคย ก่อนที่จะไปรับฟัง ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันด้วยนะครับ
มาเริ่มกันที่คู่แรกกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษไบรตันพบกับแมนซิตี้แข่งขันกันเวลา สองทุ่มครับ ผลงานที่ทั้งคู่เคยพบกัน ห้า นัด ไบรตันชนะ หนึ่ง นัด แพ้แมนซิตี้ สอง นัด และทั้งคู่เสมอกัน สอง นัดครับ
ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของไบรตัน บุกไปชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ด ศูนย์ต่อ หก ประตู อี เอฟ แอล ครับ บุกไปแพ้เอเวอร์ตัน สอง ประตูต่อ ศูนย์ พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เสมอกับฟูแล่ม หนึ่งต่อ หนึ่ง พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอาชนะวอฟส์บวก สอง ประตูต่อ หนึ่ง กระชับมิตรสโมสร เอาชนะวอฟส์บวก สอง ประตูต่อ ศูนย์ กระชับมิตรสโมสร ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของแมนซิตี้ แพ้ให้กับสเปอร์ ศูนย์ต่อ สอง ประตู พรีเมียร์ลีกอังกฤษ บุกไปชนะวูฟแฮมตัน ศูนย์ต่อ สี่ ประตู พรีเมียร์ลีกอังกฤษ บุกไปชนะปาแลโม ศูนย์ต่อ สาม ประตู กระชับมิตรสโมสร แพ้ให้กับอัลฮิลาล เกมต่อเวลา สามต่อ สี่ ประตู ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ บุกไปชนะยูเวนตุส สองต่อ ห้า ประตู ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ เปิดราคาต่อรองทั้งสองทีม แมนซิตี้ต่อครึ่งควบลูก ไบรตันเริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่ดีนัก พวกเขายังไม่มีชัยชนะในลีก ส่งผลให้ตกอยู่ในโซนอันตราย แต่ได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน และเคยเอาชนะเรือใบมาแล้วในซีซั่นก่อน ส่วนแมนซิตี้กำลังต้องการฟอร์มที่กลับมา พวกเขาพลาดท่าพ่ายต่อสเปอร์สในเกมลีก แม้จะมีปัญหาตัวผู้เล่นและผลงานไม่นิ่งนัก แต่ยังถือว่าทีมแข็งแกร่ง และต้องการเรียกฟอร์มกลับมาอย่างเร่งด่วนสำหรับคู่นี้ผมให้ไปแมนซิตี้คุณภาพทีมและพลังรุกอันตรายครับ
และมาต่อกันกับคู่ที่ สอง ของเรากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลพบกับอาร์เซนอลแข่งขันกันเวลา สี่ทุ่มสามสิบ ครับ ผลงานที่ทั้งคู่เคยพบกัน ห้า นัดลิเวอร์พูลชนะ สอง นัด เสมอ สอง นัด และแพ้อาร์เซนอล หนึ่ง นัดครับ
ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัด ล่าสุดของลิเวอร์พูลบุกไปชนะนิวคาสเซิลสองต่อ สาม ประตู พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอาชนะบอร์นมัธ สี่ ประตูต่อ สอง พรีเมียร์ลีกอังกฤษ บุกไปแพ้คริสตัลพาเลส จุดโทษ สาม ประตูต่อ สอง คอนเฟอเรนซ์ลีกใต้อังกฤษ เอาชนะแอตเลติกบิลเบา สาม ประตูต่อ สอง กระชับมิตรสโมสร เอาชนะแอตเลติกบิลเบา สี่ ประตูต่อ หนึ่ง กระชับมิตรสโมสร ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัด ล่าสุดของอาร์เซนอล เอาชนะลีดส์ยูไนเต็ด ห้า ประตูต่อ ศูนย์ พรีเมียร์ลีกอังกฤษ บุกไปชนะแมนยู ศูนย์ต่อ หนึ่ง ประตู พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอาชนะแอตเลติกบิลเบา สาม ประตูต่อ ศูนย์ อี เอส ซี แพ้ให้กับบียาริออล สองต่อ สาม ประตู กระชับมิตรสโมสร แพ้ให้กับสเปอร์ ศูนย์ต่อ หนึ่ง ประตู กระชับมิตรสโมสร
เปิดราคาต่อรองทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูก อาร์เซนอล แนวทางและการวิเคราะห์ ลิเวอร์พูลไม่มีปัญหาการบาดเจ็บใหม่ โดยเวอร์จิล ฟานไดค์ยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ขณะที่อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กลับมาฝึกซ้อมได้แล้ว ฟอร์มภายนอกดีเยี่ยม ชนะ สอง เกมแรกทั้งเหย้าและเยือน แสดงให้เห็นแนวรุกที่เฉียบคม ส่วนอาร์เซนอลต้องรับข่าวร้ายด้านขุมกำลัง บูคาโยซากากล้ามเนื้อต้นขา พักอย่างน้อย สอง สัปดาห์ อย่างไรก็ดี อิเบเรชีเอเซอาจลงสนามนัดแรกได้ทัน และเพียโร ฮินคาพีเอ น่าจะย้ายเข้ามาช่วยแนวรับช่วงท้ายของสัปดาห์ ผู้จัดการมิเคล อาร์เตต้ากำลังกดดันสูง เพราะมีการลงทุนสูง และเกมนี้ถือเป็นการพิสูจน์ตัวในฐานะหัวหน้าทัพอย่างจริงจังสำหรับคู่นี้ผมให้ไป สูง แนวโน้มทั้งสองทีมมีโอกาสทำประตูผลรวมเกิน สองจุดห้า ครับ
และมาต่อกันกับคู่ วี ไอ พี ครับ กับบุนเดสลีกาเยอรมันโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับยูเนียนเบอร์ลิน แข่งขันกันเวลา สี่ทุ่มสามสิบ ครับ ผลงานที่ทั้งคู่เคยพบกัน ห้า นัด ดอร์ทมุนด์ชนะ สี่ นัด และแพ้ยูเนียน หนึ่ง นัดครับ
ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บุกไปเสมอซังเปาลี สามต่อ สาม บุนเดสลีกาเยอรมัน เอาชนะเอเซน ศูนย์ต่อ หนึ่ง ประตู เยอรมันคัพ แพ้ยูเวนตุส หนึ่งต่อ สอง ประตู กระชับมิตรสโมสร เอาชนะลิว สาม ประตูต่อ สอง กระชับมิตรสโมสร บุกไปชนะซีเกนสปอร์ตฟรอยด์หนึ่งต่อ แปด ประตู กระชับมิตรสโมสร ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของยูเนียนเบอร์ลิน เอาชนะสตุตการ์ด สอง ประตูต่อ หนึ่ง บุนเดสลีกาเยอรมัน บุกไปชนะ เอฟ ซี กูเทอร์สโล ศูนย์ต่อ ห้า ประตู เยอรมันครับ แพ้โอลิมเปียกอส หนึ่งต่อ ศูนย์ ประตู กระชับมิตรสโมสร แพ้เอสปันยอน หนึ่งต่อ ศูนย์ ประตู กระชับมิตรสโมสร บุกไปแพ้ เอฟ ซี ชไวน์เฟิร์ต หนึ่งต่อ ศูนย์ ประตู กระชับมิตรสโมสร
เปิดราคาต่อรองทั้งสองทีม ดอร์ทมุนด์ต่อลูกครึ่ง ยูเนียน คิดว่าคู่นี้จบที่สกอร์เท่าไหร่ ลองพิมพ์มาทายกันได้นะครับ ดอร์ทมุนด์เปิดซีซั่นด้วยการแบ่งแต้ม สามต่อ สาม ที่เยือนซังเปาลี แต่เกมนี้ต้องเจอกับเรื่องหนัก วิกฤตแนวรับจากอาการบาดเจ็บหลายราย ผลคือทีมต้องสู้ด้วยผู้เล่นที่มีอยู่ ส่วนยูเนียนเบอร์ลินไม่ใช่ทีมง่าย พวกเขายังไม่แพ้ใน สิบเอ็ด จาก สิบสาม นัดล่าสุด รวมทุกถ้วย และชนะในเกมเยือนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก สิบ นัดล่าสุด สำหรับคู่นี้ท่านใดสนใจขอรับทีเด็ดได้ในกลุ่มเลยนะครับ แอดไลน์เพื่อเข้ากลุ่ม มาพูดคุยเรื่องบอลเชียร์บอลกันได้ครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ และมาต่อกันกับคู่ที่ สี่ กับกาโชเซริอาอิตาลี เจนัวพบกับยูเวนตุส แข่งขันกันเวลา ห้าทุ่มสามสิบ ครับ
ผลงานที่ทั้งคู่เคยพบกัน ห้า นัด เจนัวชนะ หนึ่ง นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ยูเวนตุส สอง นัดครับ
ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของเจนัว เสมอกับเลเซ่ศูนย์ต่อศูนย์ซีรีอาอิตาลี ชนะวิเชนซ่า สาม ประตูต่อ ศูนย์ อิตาลีครับ บุกไปเสมอแรนส์ สองต่อ สอง กระชับมิตรสโมสร บุกไปแพ้เรอัลโอเบียโด จุดโทษ ห้า ประตูต่อ สาม กระชับมิตรสโมสร บุกไปชนะบียาเรอัล หนึ่งต่อ สาม ประตู กระชับมิตรสโมสร ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของยูเวนตุส เอาชนะปาม่าเกาโช หนึ่งเก้าหนึ่งสาม สอง ประตูต่อ ศูนย์ เซรีอาอิตาลี บุกไปชนะอตาลันตา หนึ่งต่อ สอง ประตู กระชับมิตรสโมสร บุกไปชนะดอร์ทมุนด์ หนึ่งต่อ สอง ประตู กระชับมิตรสโมสร เสมอกับเรเจียนา สองต่อ สอง กระชับมิตรสโมสร บุกไปแพ้เรอัลมาดริด หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ เปิดราคาต่อรองทั้งสองทีม ยูเวนตุสต่อครึ่งลูก เจนัวเริ่มฤดูกาลในบ้านอย่างไม่สดใสนัก เล่นในบ้านได้เหนียว นัดเหย้าเจ็ดนัดหลัง แพ้เพียงครั้งเดียว มีปัญหาการเสียสมาธิในช่วงท้ายเกม ส่วนยูเวนตุสเริ่มต้นฤดูกาลได้ดี เก็บชัยแบบคว้าแต้มเต็มมาต่อเนื่อง เกมรับแน่น ได้ความช่วยเหลือจากกองหลังที่มีประสิทธิภาพ สำหรับคู่นี้ผมให้ไปยูเวนตุสเดินเกมแรง เกมรับเหนียว สถิติ เอช ทู เอช เหนือกว่าชัดเจนครับ และมาถึงคู่สุดท้ายของเรากับลาลิกาสเปน ราโยบาเยกาโนพบกับบาร์เซโลนา แข่งขันกันเวลาตีสองสามสิบครับ ผลงานที่ทั้งคู่เคยพบกัน ห้า นัด ราโยบาเยกาโนชนะ สาม นัด เสมอ สอง นัด และแพ้บาร์เซโลนา สาม นัดครับ
ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของราโยบาเยกาโน เอาชนะเนมานกรอตโน สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ยูฟายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก บุกไปแพ้แอตเลติกบิลเบา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ลาลิกาสเปน บุกไปชนะเนมานกรอตโน ศูนย์ต่อ หนึ่ง ประตู ยูฟายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก บุกไปชนะคิโรนา หนึ่งต่อ สาม ประตู ลาลิกาสเปน บุกไปชนะซันเดอร์แลนด์ ศูนย์ต่อ สาม ประตู กระชับมิตรสโมสร ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของบาร์เซโลนา บุกไปชนะเลบันเต้ สองต่อ สาม ประตู ลาลิกาสเปน บุกไปชนะมายอร์กา ศูนย์ต่อ สาม ประตู ลาลิกาสเปน เอาชนะโคโม ห้า ประตูต่อ ศูนย์ กระชับมิตรสโมสร บุกไปชนะแดกู เอฟ ซี ศูนย์ต่อ ห้า ประตู กระชับมิตรสโมสร บุกไปชนะ เอฟ ซี โซ สามต่อ เจ็ด ประตู กระชับมิตรสโมสร
เปิดราคาต่อรองทั้งสองทีม บาร์เซโลนาต่อ ลูกควบลูกครึ่ง ราโยบาเยกาโนกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มแรง ผู้เขาไม่ใช่ทีมที่บาร์เซโลนาจะชนะได้ง่ายเสมอไป โดยเฉพาะในบ้านจะเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สี่ สอง ส่วนบาร์เซโลนาอาจใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง แม้เก็บชัย สอง เกมแรกในลีก แต่ฟอร์มการเล่นยังมีจุดอ่อน โดยเฉพาะเกมรับซึ่งอาจมีการปรับทัพเพื่อแก้ไข จิราร์ดมาติน เพิ่งได้ลงทะเบียนกับลีก และเป็นทางเลือกใหม่ในแนวรับแบ็กซ้ายหรือเซนเตอร์ซ้ายสำหรับคู่นี้ผมให้ไปสูงเกม มีโอกาสเกย สองจุดห้า ลูก เพราะทั้งสองทีมฝั่งดาวยิงไม่ยอมกันง่าย และสถิติการยิงครับ
มาสรุปแนวทางของวันนี้กันครับ คู่แรก ผมให้ไปแมนซิตี้คุณภาพทีมและพลังรุกอันตรายครับ คู่ที่ สอง ผมให้ไปสูง แนวโน้มทั้งสองทีมมีโอกาสทำประตูผลรวมเกิน สองจุดห้า ครับ คู่ที่ สาม เป็นคู่ วี ไอ พี คิดว่าคู่นี้จบที่สกอร์เท่าไหร่ ลองพิมพ์มาทายกันได้นะครับ ท่านใดสนใจขอรับทีเด็ดได้ในกลุ่มเลยนะครับ แอดไลน์เพื่อเข้ากลุ่ม มาพูดคุยเรื่องบอลเชื่อบอลกันได้ครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ คู่ที่ สี่ ผมให้ไปยูเวนตุส เดินเกมแรง เกมรับเหนียว สถิติ Head to Head เหนือกว่าชัดเจนครับ คู่ที่ ห้า ผมให้ไปสูง เกมมีโอกาสเกิน สองจุดห้า ลูก เพราะทั้งสองทีมฝั่งดาวยิงไม่ยอมกันง่าย และสถิติการยิงครับสำหรับคืนนี้เชียร์ทีมไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ
จบกันไปกับการวิเคราะห์เจาะลึกเกมวันนี้ หวังว่าแนวทางของเราจะช่วยให้คุณวางแผนได้แม่นยำยิ่งขึ้น ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้กดติดตามไว้เลยครับ เพราะเราจะไม่พลาดทุกคู่เด็ด ทุกมุมมองก่อนเกม เจอกันใหม่คลิปหน้ากับพาบวกบอลเต็ง วิเคราะห์บอลเข้มทุกวัน